วันที่ 4 มีนาคม 2565 การแบกรับภาระหน้าที่ และลงมือทำ คือขาสองข้างของการเจริญเติบโต หากไม่ลงมือทำ เท่ากับไม่แบกรับภาระหน้าที่ เมื่อมีการลงมือทำ จึงเป็นการแบกรับภาระหน้าที่ ทั้งสองสิ่งนี้ ต้องลงมือทำจริง ก้มหน้าก้มตาฝึกฝนอย่างหนัก จะเอาแต่นั่งพูดทฤษฎี พูดอย่างเดียว ไม่ฝึกฝนไม่ได้เด็ดขาด มีดต้องลับบนหิน คนต้องฝึกฝนจากการทำงาน วางเต๋าไว้ในดวงจิต วางคุณธรรมไว้ที่การปฏิบัติ ขอให้เราใส่ใจ แต่การเพียรก้าวไปข้างหน้า ต้องมีสักวัน เมื่อย้อนกลับไปมองเส้นทางที่ตนเดินผ่านมา เราจะพบว่า ช่วงเวลาที่ต่อสู้เหล่านั้น ได้กลายเป็นชีวิตที่สวยสดงดงามแล้ว คำอำนวยพรอรุณสวัสดิ์ จากอาจารย์จ้าวเมี่ยวกว่อ ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 50 และคำอำนวยพร ในเดือนแห่งการท้าทาย เราเดินไปสู่ความสมบูรณ์ ท่ามกลางการปรับปรุงแก้ไข และพิสูจน์อยู่ตลอดเวลา มนุษย์เป็นทั้งส่วนหนึ่งของทั่วทั้งจักรวาล และเป็นแกนหลักของทั่วล่านี้ด้วย มนุษย์เชื่อมโยงกับทุกมิติตลอดเวลา ไม่เฉพาะโลกสามมิติที่มีรูป ยังมีกาลเทศะต่างๆในมิติสูง การเดินออกสู่ภายนอก คือการพเนจรในแนวราบ การเดินเข้าสู่ภายใน คือการยกระดับในแนวตั้ง เมื่อมีความสูงเพียงพอ จึงจะมองเห็นความจริงได้ชัดเจน และพบทางออก ชีวิตเปรียบเสมือนต้นไม้ มีเพียงการหยั่งรากลงบนแผ่นดินอันกว้างใหญ่ไพศาล ยอดสูงเสียดฟ้า จึงจะยืนได้มั่นคง หากในจิตใจ มีความเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ ย่อมนำมาซึ่งชีวิตที่ราบรื่นอย่างแน่นอน ตึกชั้นแรกของชีวิต คือส่วนตน ซึ่งเป็นกายสังขาร ชั้นที่สองคือส่วนรวม ซึ่งเป็นขั้นเทพ ชั้นที่สามคือไร้อัตตา ซึ่งเป็นบ่อเกิด ประสบการณ์ทั้งหลายของกายสังขาร ล้วนเป็นการช่วยสอน เพื่อปลุกพลังของส่วนรวมให้ตื่นขึ้น แล้วเชิญอาจารย์ที่อยู่ภายในออกมา เขามีนามว่าเต๋า พลังของส่วนรวมคือ ความรักและเมตตา สามารถชำระอคติของส่วนตน ให้สะอาดได้ ให้ฉันเกิดความใฝ่ฝันต่อความรุ่งโรจน์ ยินดีเผาไหม้ตนเอง เพื่อผลประโยชน์ของมวลชีวิต ตลอดจนไร้อัตตา ทุกคนล้วนมีจุดอ่อน จุดอ่อนคือแดนมรณะของชีวิตคนเรา เปรียบเสมือนการมีหาง ให้คนจับไว้ไม่ยอมปล่อย อันเป็นเรื่องที่ทรมานมาก การฝึกปฏิบัติคือการปรับปรุงจุดอ่อน ทำให้ชีวิตมีความสมบูรณ์ นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะต้องศึกษาให้แตกฉาน และแน่วแน่ต่อความเชื่อมั่น ทั้งยังต้องศึกษาเพื่อประยุกต์ใช้ และรวบรวมพลัง สำหรับเหตุผลคือ สิ่งที่บอกเล่าให้ฟังได้ แต่เหตุผลมิใช่เต๋า เช่นเดียวกับฟิสิกส์ วงเล็บ หลักเหตุผลของวัตถุ ที่มิใช่วัตถุ เต๋าคือสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจ และพิสูจน์ด้วยตนเอง การที่จะเติบโตได้เร็ว ต้องกล้าเผชิญกับความท้าทายโดยตรง มิใช่หนีปัญหา พลังที่แท้จริง มิได้อยู่กับอาจารย์ท่านไหน หรือหนังสือเล่มใด แต่อยู่ภายในตัวเรา คนที่อยู่กับความเป็นจริง จะเดินเข้าสู่ภายใน ชีวิตจะไม่มีวันทำให้ฉันผิดหวัง การเดินหลงทิศผิดทาง เผชิญกับความทุกข์ยากแสนเข็ญ จนหยาดเหงื่อกระเซ็น และน้ำตาเช็ดหัวเข่า รวมทั้งรอยแผล และตราประทับไว้ ล้วนเกื้อกูลให้ฉันมีเอกลักษณ์ของตนเองที่ไม่เหมือนใครอื่น ดังนั้นเมื่อใดที่สวรรค์โยนความท้าทายมาให้ เราต้องยอมรับ สำนึกบุญคุณ ทั้งยังต้องเผชิญ และแก้ไขด้วยตนเอง มิฉะนั้น พลังภายในของเราจะไม่เกิดขึ้นตลอดกาล ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต เมื่อมองจากมิติสูง สิ่งเหล่านั้นล้วนมาเพื่อสร้างความสำเร็จให้เราเท่านั้นเอง ผู้ประสบความสำเร็จ มองความสำเร็จทั้งหลายว่า เป็นสิ่งที่ผู้อื่นมอบให้ ส่วนความผิดพลาดทั้งหลาย เป็นสิ่งที่ตนสร้างขึ้น นี่มิใช่ภาวะจิต แต่เป็นภูมิปัญญา ความสำเร็จขึ้นอยู่กับโอกาส ชัยภูมิ และความสามัคคีของคน ความหมายของสิ่งนี้ พิสูจน์ให้เห็นว่า กฎที่เราปฏิบัติตามนั้นถูกต้อง นี่คือการพิสูจน์จริง ความผิดพลาดมาจากความคิด คำพูด และการกระทำบางอย่าง ที่ไม่สอดคล้องกับกฎ หมายความว่าเราต้องชำระล้างรูปแบบการคิดนั้นออกไป นี่คือการฝึกปฏิบัติจริง เราเดินไปสู่ความสมบูรณ์ ท่ามกลางการปรับปรุงแก้ไข และพิสูจน์อยู่ตลอดเวลา อาจารย์จ้าวเมี่ยวกว่อ วันที่ 4 มีนาคม 2565 เผยแพร่วันที่ 1488